คือแรกเริ่มเนี่ยคือก่อนที่จะมาเปิดร้านเนี่ย คือทางผมเนี่ยอยู่เชียงใหม่ ก็คือมักชอบในทะเลละ เราแบบช่วงโควิดก็เริ่มกลับบ้าน ก็คือร้านอาหารที่เชียงใหม่ก็ปิดไปทีเนี้ยที่เนี่ย คือ เราสังเกตแล้วมันมีแต่แม่น้ำ อาหารทะเลอะไรพวกนี้มันหายากเราก็เลยคิดว่าเราควรจะ เปิดอาหารทะเลที่แบบ คือเนื่องจากเรามี supply เดิมที่แบบว่าเข้าถึงอาหารทะเลง่ายๆที่แบบสดๆอยู่อะ เราก็น่าจะคิดว่า เราเอาสิ่งเนี้ย มาขายให้คนในท้องถิ่น ได้กินอาหารทะเลสดๆในราคาที่จับต้องได้ คือเมื่อก่อนเนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบที่นาล้วนๆเลยที่นาเปล่าๆเลย แล้วก็ คือสมัยคือพ่อแม่ผมเป็นคนที่นี่ แล้วก็ทุ่งนาแถวเนี้ยมันจะมีเมื่อก่อนมันจะมีคนเขาเลี้ยงช้างอยู่ประมาณเชือกสองเชือก เด็กวัยรุ่นสมัยนั้นคือจะชวนกันมาเล่นตามทุ่งนาแล้วก็แบบเอ้ย ไปเล่นที่ทุ่งช้างกันไปเล่นที่ทุ่งช้างกันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอาคือ สมัยก่อนคือแบบเวลาจะมาทำนาทีเงี้ยก็ อ่ะบอกให้คนงานมาไปทำนาที่ตรงทุ่งช้างนะ ซึ่งคนเชียงของก็จะรู้กันว่าโซนแถวเนี้ยเขาจะเรียกทุ่งนาตรงนี้ว่าทุ่งช้าง คือเมนูที่เพื่อสุขภาพที่อยากแนะนำก็ น่าจะเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วแหละครับ เพราะว่า ก็อย่างที่รู้กันก็คือปลาเนี่ยมันจะ มีโปรตีนสูง ก็คือย่อยง่าย แล้วก็ทานง่ายได้แบบทุกเพศทุกวัยเด็กก็ทานได้คนแก่ก็ทานได้ ทีนี้ในการนึ่งซีอิ๊วของเราเนี่ยก็คือมันก็จะมีการใส่สมุนไพรต่างๆที่เป็นของจีนขิงต้นหอมเห็ดหอมอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ก็คิดว่า ก็น่าจะมีครบ คือในสิ่งที่ผมเข้าใจคำว่า Q Restaurant เนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะเป็น วัตถุดิบที่มีคุณภาพ คือซึ่งการที่เราขายอาหารทะเลเนี่ย ก็คือ อย่างหนึ่งเลยก็คือของมันต้องสด เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณภาพเนี่ยก็คือเราต้องคัดเลือกให้ดีที่สุดบางอย่างเราก็ต้องคัดที่แบบ เป็นๆซึ่งอาหารทะเลเนี่ยมันจะ ส่วนมากมันจะมีสารที่แบบสารกระตุ้นสารอะไรอะค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ผมคิดว่าเราสั่งสดใหม่ทุกวันคิดว่าน่าจะ มีคุณภาพสูงพอสมควรครับ คือโดยรวมแล้วเนี่ยคือตั้งแต่แรกที่เราเปิดร้านตั้งแต่ที่เชียงใหม่นะครับคือเราก็มีการไป เดินทางไปยังที่ต่างๆเพื่อไปดูวัตถุดิบเอง ก็คือ ทั้งดูทั้งซื้อทั้งชิมอะไรเองเนี่ย คือสำคัญก็คือของมันต้องสด รสชาติก็ต้องดี อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างหอยแครงอย่างเงี้ย คือ อย่างทางเราก็จะสั่งมาจากที่สุราษฎร์ธานีอย่างเดียว ปูก็มันก็จะแล้วแต่เดือน อย่างช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นที่จันทบุรีเดือนต่อไปก็อาจจะเป็นสุราษฎร์เดือนต่อไปก็อาจจะเป็นกระบี่ก็คือแต่ละที่เนี่ย มันก็จะมีของ แบบ เขาเรียกว่าอย่างไงแล้วแต่ฤดูของเขาอะ คือท่านที่แบบเราได้ยินมาจากกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือส่วนมากก็จะบอกว่าโอเคดีนะครับก็คือแบบเออว้าวดี สดดีอร่อยดี เขาไม่น่าจะรีวิวแย่ๆให้เราฟัง คือในความสะอาดของร้านเนี่ยเราก็ อย่างทั่วไปก็คือเราก็มีการทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นการขุดบ่อเกิดการทำอะไรคือเราก็ทำอย่างมี อย่างถูกต้องก็คือมีการตรวจเช็คว่าเออทำถูกไหมทำอะไร มีการขุดมีการ ปล่อยน้ำไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยมีการตักไขมันออกไหมทุกวันแล้วก็คือตักทุกวัน ส่วนในวัตถุดิบเนี่ยก็คือเราจะ เช็คกับ ทุกเช้าที่พ่อครัวจะเข้ามาทำงานคือเราต้องเช็คอะไรที่ ไม่ดีใช้ไม่ได้เราต้องทิ้งอย่างเดียว รวมถึงแบบพวกอาหารทะเลหรือว่าผักหมูไก่ต่างๆก็คือเราต้องมีการเช็คอยู่แล้ว คือผมคิดว่า คือการที่แบบมีใบรับรองQS รับรองหรือว่าแสนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นใบการันตีว่าร้านเราเนี่ยถูกสุขอนามัย ก็เชื่อถือได้ไว้ใจได้กินไม่ท้องเสีย คือการที่ผมเนี่ยทำร้านอาหารเนี่ยก็คือ เริ่มแรกเลยคือผมเป็นคนชอบกิน ก็คือการไปกินกับพ่อแม่หรือการพาลูกๆไปทานที่ต่างๆก็คือเราอยากจะแชร์ส่งต่อความแบบก็เรียกว่ารสชาติที่เราชอบเนี่ย ออกมาในร้านของเราก็คือการที่เราเอารสชาติของร้านนี้ ของหลายๆร้านเนี่ยมารวมอยู่ในที่เดียวเนี่ยคือ เป็นการ ขายในรสชาติในสิ่งที่เราชอบดีกว่า คือจากที่ได้แบบไปอบรมอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เนื่องจากว่าร้านเราก็มีเนื้อที่กว้างอ่ะ บางทีเราก็คิดว่าก็อย่างเช่นผักต่างๆหรือว่า วัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราสามารถปลูกในร้านคือ โชว์ลูกค้าได้ด้วยแล้วก็เราสามารถใช้ วัตถุดิบที่แบบปลอดสารพิษที่เราทำขึ้นมาเองอย่างเงี้ย ผมคิดว่าอย่างเงี้ยก็น่าจะ เป็นโปรเจกต์ต่อไปที่คิดว่าอาจจะทำ คือการเลือกวัตถุดิบของร้านเนี่ยก็คือเรา ก็พูดได้เต็มปากว่าเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่า ในตัวผมเองเนี่ยคติว่าถ้าเราไม่กินอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปขายให้ใครกินเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เราขายเนี่ยก็แปลว่ามันเป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะกินเองแล้วก็ คิดว่า มันดีต่อคนอื่นด้วยก็เลยขาย
ตอนนี้เราอยู่ในครัวของร้านทุ่งช้างคาเฟ่ค่ะ พนักงานกำลังเตรียมเมนูสุขภาพที่สดใหม่และอร่อยอย่างผักบุ้งไฟแดง ต้มจืดเต้าหู้สาหร่ายหมูสับ และปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ ซึ่งทุกเมนูจะต้องใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงที่คัดสรรมาอย่างดีค่ะ ในการทำงานทุกวันร้านจะให้ความสำคัญกับการรักษาความสะอาดของพื้นที่และเครื่องมือที่ใช้ในการปรุงอาหาร เพื่อให้มั่นใจว่าอาหารที่เสิร์ฟออกไปจะปลอดภัยและสะอาดค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาดคือการคัดแยกวัตถุดิบและเนื้อสัตว์อย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าเมนูทุกจานมีคุณภาพสูงและปลอดภัยสำหรับการบริโภคค่ะ จากการทำโครงการนี้พวกเรารู้สึกได้ว่าได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการสื่อสาร การวางแผนงาน และการทำงานร่วมกันในทีม ถึงแม้ระหว่างทางจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็ทำให้เราได้ฝึกความอดทนและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ อีกอย่างคือการได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของร้าน ทำให้เราเข้าใจว่าการทำอาหารเพื่อสุขภาพไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความตั้งใจ และความใส่ใจในรายละเอียดจริงๆ โดยรวมแล้วโครงการนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ เพราะทำให้เราได้เรียนรู้ทางด้านวิชาการและการทำงานจริงๆในสถานการณ์จริงค่ะ โดยสรุปแล้ว จัดการทำงานที่เน้นคุณภาพและสุขลักษณะที่เข้มงวด ร้านทุ่งช้างคาเฟ่ไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับรสชาติของอาหารอย่างเดียว แต่ยังใส่ใจในกระบวนการเตรียมอาหารที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพทุกขั้นตอนค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาร้านที่มีมาตรฐานด้านความสะอาดและความปลอดภัย หรืออยากจะสัมผัสบรรยากาศบนดอยและอาหารทะเล อย่าลืมมาแวะที่ร้านทุ่งช้างคาเฟ่นะคะ